วาซาบิจึงเวอร์ เฮ้ยขนลุก หมึกซาชิมิค่ะทุกคนเลิศมากวันนี้ทุกคนดูดิ นี่มันคือหมึกสายค่ะ กรอบมากกรอบแบบกรึบกรึบนี่นะคะ ขึ้นจมูกมากนะคะอ่ะ กินกับอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้ากินชิ้นไม่ใหญ่มากเคี้ยวว่ามันดี อ่ะลอง ดีเลิศประเสริฐสี ไปได้แนะนำให้ตัดให้เป็นเส้นๆ วาซาบิจึงเวอร์ ใส่ไปเยอะเลยค่ะล่วงช่างมันละมีเยอะ เฮ้ยขนลุก